ประธานเทคนิคมันนั่งควบคุมเกมการแข่งขันครับคุณวิศักดิ์ครับ
ดูนะครับ อวตารนี่อดีตก็เคย น้ำหนักเกินแปดสิบกิโลกรัมนะครับตอนนี้ลดเหลือ หกสิบสี่แล้วกลับมาชกในรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมครับอวตาร ต.หมอสี ถือว่าเป็นยอด
ใช่แล้วครับ
ขอให้ชกสนุกแล้วครับ มีรางวัลพิเศษมอบให้ครับคุณไพโรจน์ทุ่งทองจากสรุปไนท์บาซ่า
ก็
สามหมื่น บาทนะครับ ใครคู่ไหนจะคว้าใบครองนะครับ ก็ต้องชกกันให้สนุกโดนแข้งซ้ายครับฟาบิโอจุกในหมัดขวาครับ
ต้องบอกว่ามีทุกลูกจริงๆครับฟาบิโอ
เดียว โดนแข้งซ้ายแกเฉยแกนิ่งดีเหลือเกินครับอวตาร เอาละตีด้วยซ้ายตีซ้าย แข้งเข่าซ้ายหนึ่งดอก ตอกด้วยขวาไปอีกหนึ่งชุดอุ้ยฟอร์รารี่มีขวาหลังมาเรื่อยๆ
ทนทายาทครับฟาบิโอ โต้ทุกเม็ดเหมือนกันครับไม่ยอมให้อวตารกินฟรีๆสายสองเม็ดเกี่ยวเกี่ยวซ้ายแม่ไม่โดนครับ จั่วลมนะครับทางด้านของอวตารภูมิศักดิ์
ว่าแข้งซ้ายยังทำงานได้ต่อเนื่องเลยนะครับ